สวัสดีคุณครูทุกท่านครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ การสาธิตทำข้อสอบออนไลน์นะครับหรือว่าการทำแบบฝึกหัด แบบออนไลน์ โดยที่เราไม่ต้องนะครับไปค้นหาข้อมูลหรือว่าคำตอบของเด็กทีละบททีละบทนะครับว่าเด็กคนนี้ได้คะแนนเท่าไหร่เท่าไหร่ยังไงนะครับโดยจะให้โปรแกรมทำการค้นหาคำตอบของเด็กช่วยนะครับ ออกมาเป็นคะแนนทีละบทเลยนะครับตามดังภาพที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ ก็จะเรียงตามบท 1 บท 2 บท 3 ตามชื่อ พอเวลาที่เด็กกรอกข้อมูลมาเนี่ยข้อมูลก็จะทำการ generate นะครับอัตโนมัติแล้วก็จะทำการแปลงข้อมูลมาให้ของเราในทันทีนะครับส่วนวิธีการทำนะครับมีขั้นตอนยังไงบ้างเดี๋ยวให้ครูท่านนะครับไปรับชมวิธีขั้นตอนการทำได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับครูทุกท่านจะต้องมี Google Drive เป็นของตัวเองก่อนนะครับ Google Drive ได้มาจากไหนนะครับได้มาจากบัญชี Gmail นะครับที่เราทำการสมัครมาจะเป็น Gmail ของส่วนตัวหรือว่าของสถานศึกษาก็ได้นะครับอันนี้ขอให้เป็น Gmail เนี่ยจากนั้นเนี่ยก็ให้เราทำการเปิด Drive ขึ้นมาครับ Drive นี้เรามาจากไหนนะครับมาตรงนี้ ตรงแอปของ Google จากนั้นก็เลื่อนหาคำว่า Drive พอเปิด Drive ขึ้นมาเนี่ย ให้เราทำการสร้างโฟลเดอร์เปล่าๆนะครับขึ้นมา1โฟลเดอร์เพื่อที่จะทำการเก็บข้อมูลต่างๆเอาไว้ในโฟลเดอร์ชุดเดียวกันนะครับวิธีการทำก็ให้คลิกขวาจากนั้นไปที่ เลือก New Folder นะครับทำการตั้งชื่ออะไรให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนี่ให้ครูนะครับทำการ หาข้อมูลนะครับเบื้องต้นเอาไว้ก่อนตัวอย่างเช่นถ้าหากว่าเราต้องการทำแบบฝึกหัด เราก็จะต้องมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของแบบฝึกหัดเอาไว้นะครับพอเราเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปให้เราทำการคลิกขวาครับ ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างนั่นแหละจากนั้นไปที่ Google Form นะครับ Google Form คลิกเลือกไปที่ Google Form ตอนนี้คือเราจะทำการสร้าง ฟอร์มนะครับเพื่อที่จะรับข้อมูลเด็กก่อนนะครับซึ่งมันก็คือแบบฝึกหัดหรือว่า เป็นข้อสอบของเรานะครับตั้งชื่อฟอร์มก่อน ในตัวอย่างผมจะตั้งว่าเป็นแบบฝึกหัด นะครับบทที่1นะครับ บทที่ 1 จากนั้นครับ ก็คลิกตรงที่ด้านบนนะครับมันก็จะเปลี่ยนให้อัตโนมัติถ้าว่าเราต้องการจะเปลี่ยนชื่ออื่นเราก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ คำอธิบายแบบฟอร์มต่างๆอันนี้ก็ให้ครูนะครับแต่ละคนเนี่ยทำการ จัดสรรหานะครับเองมาใส่ก็ได้นะครับหรือไม่ใส่ก็ได้ พอเราสร้างฟอร์มนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วสิ่งแรกที่เราต้องการที่เก็บข้อมูลของเด็ก นั่นก็คือชื่อกับนามสกุลใช่ไหมครับชื่อกับนามสกุลโดยให้เราทำการแยก คำนำหน้าออกนะครับคำนำหน้าออก จากชื่อนามสกุลเพราะว่าเราจะเอาชื่อกับนามสกุลนี้เอาไปค้นหา เพื่อที่จะหาคำตอบนะครับในรูปแบบต่อไป ก่อนอื่นก็ทำการสร้างแบบฟอร์มขึ้นมาครับวิธีการสร้างแบบฟอร์มขึ้นมาแล้วก็ทำการคลิกตรงบวกตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นฟอร์มในลักษณะนี้เด้งขึ้นมาให้เรา ก็เปลี่ยนตรงนี้ให้กลายเป็น คำนำหน้า คลิปวิดีโอนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับถ้าหากว่าครู ทราบขั้นตอนไหนแล้วก็สามารถที่จะรีผ่านได้นะครับไปขั้นตอนต่อไปได้ คำนำหน้านะครับมีอะไรบ้างนาย นางสาวนะครับเพิ่มอีกนางนะครับเผื่อ โอเคจากนั้นก็ให้มาติ๊กตรงนี้นะครับคำว่าจำเป็น โอเคนะครับติ๊กจำเป็นเนี่ยก็คือเขาจะไม่สามารถกดผ่านได้เขาจะต้องทำการกรอกเท่านั้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเก็บชื่อกับสกุลนะครับมาคลิกตรงนี้เพิ่ม คำถาม ในการเก็บชื่อกับสกุลเนี่ยก็จะมีอยู่2รูปแบบหลักๆที่เราจะสามารถเก็บได้นะครับแบบแรกก็คือจะเป็นเก็บแยกเก็บแยกคืออะไรแยกชื่อกับแยกสกุลนะครับเราก็ทำเป็นอีกช่องนี้ อันช่องแรกก็จะเป็นเก็บชื่อนะครับช่องที่2ก็จะเป็นเก็บสกุล มันก็จะ แยกข้อมูลได้ดีกว่านะครับแต่ในวิธีนี้ผมจะทำ ในลักษณะของการเก็บชื่อแล้วก็สกุลเลยนะครับพร้อมๆกันเลย ชื่อสกุล อันนี้เนี่ยครูต้องทำการ ตกลงข้อตกลงกับเด็กก่อนนะครับว่าให้ทำในลักษณะยังไงนะครับอธิบายให้เขาฟังกันว่าอันขั้นตอนแรกก็จะเป็นคำนำหน้าอันที่2ก็คือไม่ต้องมีคำนำหน้านะครับเพราะว่าผมเห็นเด็กบางคนเนี่ยเขาอาจจะใส่ทั้งสองเลยนะครับก็มี ใส่ทั้งคำนำหน้าแล้วก็พอคำนำหน้าเสร็จปุ๊บก็เขียนนายตรงนี้อีกก็มีเหมือนกันนะครับดังนั้นครูต้องทำข้อตกลงให้กับเด็กก่อนเพราะว่าถ้าหากว่าชื่อสกุลไม่ตรงกันนะครับไม่ตรงกันกับ แบบฟอร์มที่เรามีเนี่ย ไอตัวโปรแกรมนะครับจะไม่สามารถที่จะแยกออกให้ได้ว่า คำตอบไหนเป็นคำตอบของใครนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับ ไปที่จำเป็น โอเคก็จะเป็นการตอบแบบสั้นๆนะครับเลือกตัวนี้ตอบแบบสั้นๆเป็นชื่อสกุลนะครับต่อไปเก็บอะไรอีก เก็บห้อง เก็บชั้นปีนะครับก็ได้เหมือนกันแต่ในวิธีนี้เนี่ยคือ เราต้องการแค่ชื่อกับสกุลเท่านั้นเพราะว่าห้องชั้นปีอะไรต่างๆคือเรามีข้อมูลเบื้องต้นไว้แล้วนะครับนี้เนี่ยก็ไม่จำเป็นที่ต้องกรอกหรือกรอกก็ได้นะครับแล้วแต่ครับ จากนั้นเมื่อเราต้องการแค่นี้เสร็จแล้ว ให้เราทำอะไรต่อไปไปตรงนี้ครับ เพิ่มส่วน พอเกิดกดเพิ่มส่วนมานะครับมันก็จะแยกออกมาให้นะครับแยกออกมาให้ เวลาที่เด็กทำเนี่ยเด็กจะต้องทำการกรอกชื่อนะครับกรอกคำนำหน้าก่อนแล้วมันก็จะมีคำว่าถัดไปตรงนี้ให้เราทำการกรอก พอกดถัดไปเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นในส่วนตรงนี้ครับส่วนตัวนี้เราก็จะเริ่มให้เด็กทำข้อสอบ เริ่มให้เด็กทำข้อสอบแล้วนะครับตอนนี้ ก็ให้ครูนะครับทำการเตรียมเมื่อกี้คือสมมุติว่าเราเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะไม่นี่ ผมจะสาธิตนะครับประมาณ2ข้อเพื่อที่จะให้ไปดูเป็นตัวอย่าง วิธีการทำครับก็ ทำการ Copy ครับ ข้อมูลที่เราทำการเตรียมไว้แล้วครับ จะใส่เป็นหัวข้อก็ได้หรือไม่ใส่เป็นหัวข้อก็ได้นี่ก็แล้วแต่ครูแต่ละท่านนะครับจะทำการออกแบบข้อสอบว่าจะให้ออกแบบยังไง โอเคจากนั้นก็ทำการกดวางครับ อ๋อก่อนที่กดวางให้กดบวกกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ให้ครูทำการเปลี่ยนนะครับว่าให้เป็น ทำข้อตกลงก็ได้ครับอาจจะเป็น ทำแบบทดสอบทำ แบบทดสอบ โอเคตรงคำอธิบายตรงนี้ก็ให้ครูทำการ แจกแจงนะครับข้อมูลไปว่าจะให้ทำกี่นาทีทำยังไงบ้างทำอะไรยังไงนะครับ จากนั้นก็ทำการกดเพิ่มตรงนี้พอเราทำการกดเพิ่มตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับกดวางลงไป ข้อความที่เราทำการก๊อปมาเมื่อกี้แหละนะครับ ก็ให้เลือกไปที่ตัวเลือกหลายคำตอบ ตัวเลือกหลายคำตอบนะครับก็จะมีช้อยมาให้ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3จากนั้นเราก็แค่ทำการกดครับ โอเค ไม่จำเป็นที่ต้องเลือกกอไก่ขอไข่นะครับเลือกเฉพาะช้อยก็ได้ ช้อยแล้วก็ คำตอบที่ถูกต้อง โอเคกด หัวเพิ่มขึ้นมาอีก กดเพิ่มขึ้นมา ข้อที่1เอาอีกสักข้อนะครับอีกสักข้อ ก็ทำการกดจำเป็นนะครับเพิ่มอีกสักข้อข้อนึง คราวนี้เนี่ยเราจะลองใส่รูปภาพบ้างเผื่ออาจารย์บางท่าน อาจจะยังไม่เคยใส่ โอเคสมมติเป็นข้อนี้นะครับ เป็นข้อนี้ตรงตอบคำถาม ก่อนอื่นเนี่ยถ้าสมมติว่า รูปภาพนะครับมันอยู่ใน Word เนี่ยเราจะต้องทำการเอารูปภาพนี้ออกจาก Word ก่อน นะครับ ก็ ง่ายๆครับคลิกที่รูปภาพครับคลิกขวา จากนั้นเลือกไปที่คำว่า Save as Picture นะครับ ก็หาเลือกตรงที่ตำแหน่งที่จะวางไป อันนี้ผมให้เป็น default เลยก็คือที่ Picture นะครับจากนั้นทำการตั้งชื่อครับ ชื่ออะไรก็ได้ที่เราจำได้โอเค เมื่อเราทำการเซฟเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปิดแบบฟอร์มของเราขึ้นมาเหมือนเดิม ครับคลิกไปที่รูปภาพตรงนี้นะครับ มันจะมีรูปภาพตรงนี้นะครับคลิกเข้าไป มันก็จะมีวิธีการแทรกรูปภาพหลากหลายรูปแบบนะครับเราจะใช้ในลักษณะของอัปโหลด นะครับกดเรียกดู วิธีแรกก็คือจะเป็นการกดเลือกดูนะครับแบบ default แล้วก็หา รูปภาพที่มันอยู่ วิธีที่2ก็คือย่อหน้าลงมาแล้วก็ทำการจับรูปภาพโยนเข้าไปได้เลยได้เหมือนกันนะครับแต่เราจะต้องทำการกดตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ ดึงเข้ามาได้เลย อันนี้คือวิธี ทำเหมือนกันครับ หาข้อมูล จุดสายที่4อันนี้ก็คือผมจะทำให้เป็น รูปแบบของแนวทางนะครับ ให้กับครู ที่เข้ามาได้รับชมในได้รับทราบถึงวิธีขั้นตอนการทำ เข้าบางเยอะครับ โอเคสมมุติว่าเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วอาจจะมี บทหนึ่งอาจจะมีอยู่10ข้อนะครับบทที่2บทที่3บทที่4ก็ทำในลักษณะคล้ายๆกันสมมุติว่าเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะต้องทำการเฉลยข้อสอบก่อนนะครับ ทำการเฉลยข้อสอบก่อน วิธีทำการเฉลยข้อสอบ นะครับมีขั้นตอนดังนี้1ไปที่ตรงด้านบนนะครับไปที่การตั้งค่า การตั้งค่าเสร็จปุ๊บเนี่ยเมื่อเราทำแรกๆตรงนี้มันจะยังปิดอยู่ให้เราทำการเปิดนะครับกดเลื่อนมาสไลด์อย่างเงี้ยสไลด์ไปทางขวานะครับมันจะเป็น สีขึ้นมานะครับถ้าหากว่ามันปิดอยู่มันก็จะเป็นสีขาวๆจากนั้นในส่วนนี้เนี่ยก็ให้ครูนะครับทำการเลือกเอาเลยว่าจะให้เป็นการส่งคำตอบแบบไหนถ้าหากว่าติ๊กตัวแรกนะครับมันก็จะ มีช้อยตัวนี้เข้ามาให้นะครับว่าจะให้ พอเด็ก นักเรียนนักศึกษากดส่งเสร็จปุ๊บเนี่ย ให้เขาสามารถเห็นคำตอบได้เลยไหมว่าถูกหรือผิดได้คะแนนเท่าไหร่ ถ้าให้เห็นเราก็ติ๊กถ้าหากว่าเราไม่อยากให้เห็นเราก็ปิดนะครับมีแค่นี้ อันที่2ก็จะเป็นการส่งภายหลังนะครับผ่านอีเมล จากนั้นเนี่ย ต่อมาครับการตอบกลับตรงนี้ ก็ เราจะจำกัดนักศึกษานักเรียนนักศึกษาเนี่ยทำการกรอกครั้งเดียวไหม พูดง่ายๆก็คือ จะต้องทำการล็อกอินอีเมลเข้ามาปุ๊บ แล้วก็ทำการกรอกได้แค่ครั้งเดียว ครั้งต่อไปก็คือกรอกไม่ได้นะครับ ตรงนี้ถ้าหากว่าเราไม่ติ๊กเนี่ยก็คือนักศึกษาก็จะสามารถกรอกเข้ามาได้เรื่อยๆแต่ถ้าหากว่าเราติ๊กเนี่ยก็คือนักศึกษาจะสามารถกรอกเข้ามาได้แค่ครั้งเดียว อันนี้ก็แล้วแต่อาจารย์นะครับจะเรียกตัวแบบไหน ในที่นี้ผมกรอกให้แค่ครั้งเดียวแล้วกันนะครับข้อมูลมันจะได้ไม่ซ้ำซ้อน จะให้แก้ไขข้อมูลหลังก่อนส่งไหมนะครับแล้วแต่ จากนั้นนี่เมื่อเราทำการ ติ๊กเรียบร้อยแล้วนะครับให้กลับมาที่คำถามใหม่อีกครั้งหนึ่ง กลับมาที่คำถามนะครับคราวนี้เลื่อนลงมาข้างล่างคลิกไปที่คำถามครับ คลิกไปที่คำถามบริเวณไหนก็ได้เราจะสังเกตว่ามีคำว่าคะแนนขึ้นมาเห็นไหมครับ คะแนนขึ้นมาให้แล้ว ลอง refresh ครั้งหนึ่ง ลอง refresh โอเคนะครับพอเรา refresh เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นตรงนี้ให้เรานะครับ บางครั้งก็ต้อง refresh บางครั้งก็ไม่จำเป็นต้อง refresh อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะครับก็ถ้าหากว่าคุณครูเจอปัญหาเหมือนกับเมื่อกี้อย่างผมนะครับพอติ๊กเสร็จเรียบร้อยแล้วปรากฏว่ามันไม่ขึ้นคำว่าเฉลยให้ก็ลอง refresh ครั้งหนึ่ง นะครับลอง refresh ครั้งหนึ่ง ตัวเฉลยคำตอบมันก็จะโผล่มาให้ จากนั้นเราก็คลิกไปที่เฉลยคำตอบครับพอคลิกเฉลยคำตอบเสร็จปุ๊บเราก็เลือกข้อที่ถูกอันนี้ผมสมมุตินะครับสมมติ ว่าถูกทุกข้อจากนั้นตรงนี้จะเป็นคะแนนที่ให้นะครับว่าแต่ละข้อจะมีคะแนนเท่าไหร่ผมให้1คะแนน ตรงนี้เหมือนกันนะครับติ๊กเฉลยคำตอบแล้วก็ให้คะแนน นี่ผมสมมุตินะครับเพื่อความรวดเร็ว เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วพอเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือแบบฝึกหัด1บท คราวนี้เนี่ยเราก็จะทำการ ไปที่การตอบกลับครับไปที่การตอบกลับคลิกเลือกไปที่สร้างชีตตรงนี้ กดที่สร้างชีตกดสร้างครับ พอกดสร้างมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีข้อสอบอันนี้คือจะเป็นแบบ ที่เวลาที่นักเรียนนักศึกษาในทำการกรอกมามันก็จะขึ้นคำตอบมาให้เรื่อยๆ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 นะครับตอบข้อไหนบ้างตอบถูกข้อไหนบ้างมันก็จะมีคำว่าช่องคะแนน กับช่อง สิ่งที่เราจะสนใจนะครับก็คือช่องคะแนนกับช่องสกุล คะแนนกับสกุลนะครับ ช่องคะแนนกับสกุลถ้าจะให้ดีนะครับก็ให้ย้ายคำสกุลเนี่ยมาอยู่ตรงหน้าช่องคำว่าคะแนนตรงนี้ มันจะง่ายนะครับถ้าใครอยู่ในส่วนไหนก็ให้จับมาให้มันอยู่ตรงนี้นะครับสองการอาจจะเป็น A C A D E F ก็ได้แต่ว่าให้สกุลอยู่ตรงข้างหน้าช่องคะแนนนะครับเราจะทำง่าย จากนั้นเนี่ยอันนี้คือเราเตรียมข้อมูลพื้นฐานเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราจะนำข้อมูลนะครับที่เด็กกรอกมา เข้ามาสู่ ไฟล์ Excel อีกไฟล์หนึ่งนะครับเพื่อที่จะทำการแยกข้อมูลให้เราอัตโนมัติเราก็จะทำการคลิกขวาครับกดไปที่สร้างชีตตรงนี้ สร้างชีตขึ้นมานะครับเป็นชีตเปล่าๆอาจจะเป็น รายวิชานะครับตรงนี้ก็เขียนเป็นรายวิชาไป เอาเป็นว่าผมใช้เป็นรายวิชา ติดตั้งไฟฟ้านะครับติดตั้งไฟฟ้า ติดตั้งไฟฟ้า โอเคนะครับ จากนั้นช่องแรกตรงนี้นะครับเราก็จะใส่เป็นชื่อ ถ้าเรามีหลายวิชาเนี่ยเราก็ทำเป็นแบบฟอร์มก็ได้ขึ้นมานะครับเป็นแบบขึ้นมาแบบหนึ่ง จากนั้นค่อยสำเนาสำเนาสำเนาไปเรื่อยมันก็จะได้ไม่เสียเวลานะครับ เป็นชื่อ สมมุติว่าผมจะทำเป็นแบบฝึกหัดนะครับบทที่ 1บทที่ 1อันนี้ก็จะเป็นบทที่ 2บทที่ 2โอเคนะครับ บทที่ 1บทที่ 2ทำการจัด หน้ากระดาษให้เรียบร้อยนะครับให้อยู่กึ่งกลางไหมหรือยังไงแล้วแต่คุณครูนะครับตรงนี้ โอเคส่วนที่สำคัญของเราก็ พร้อมใช้งานแล้วครับคราวนี้เนี่ย ในบริเวณนี้นะครับในส่วนนี้ที่มันเขียนว่าชื่อสกุลนะครับ ขีดสกุล ตรงนี้สำคัญนะครับเราจะต้องเอาชื่อนักเรียนนักศึกษาของเรามาใส่ โดยที่ไม่ต้องมีคำนำหน้านะครับไม่ต้องมีคำนำหน้า ในที่นี้ผมเตรียมไว้แล้ว โอเคก็จะวางไปนะครับ วาง กดวาง โอเคนะครับเป็นชื่อของเราเนี่ยเป็นชื่อของนักเรียนนักศึกษาโดยที่ไม่มีคำนำหน้า จากนั้นเนี่ยในช่องคำว่าบทที่ 1 บทที่ 2 ตรงนี้เนี่ยจะต้องมีคะแนนของนักเรียนนักศึกษาวิ่งเข้ามาเองอัตโนมัติเราก็จะใช้สมการช่วยนะครับเล็กน้อย ขั้นตอนแรกครับกดไปที่ บทที่ 1 ตรงนี้นะครับช่องแรกเลย ดับเบิลคลิกเข้าไป สมการแรกที่เราจะใช้คือ VLOOKUP นะครับ VLOOKUP เป็น ฟังก์ชันนะครับ ของ Excel นี่แหละนะครับ VLOOKUP ตามด้วย ในฟังก์ชัน VLOOKUP เนี่ยสิ่งที่มันต้องการนะครับ 1 ตัวค้นหา จะให้ค้นหาอะไรบริเวณพื้นที่ค้นหาแล้วก็ให้ หยิบข้อมูลในส่วนไหนเข้ามาใช้นะครับในตอนแรกเนี่ยผมจะให้ค้นหาตัวชื่อนี้ กนกพรตรงนี้ จากนั้นกดคอมมาครับ พอกดคอมมาเสร็จปั๊บ เราจะให้ค้นหาอะไร จะให้ค้นหาในส่วนไหนถ้าหากว่าเป็น Excel ธรรมดาอยู่ในรูปแบบของ Excel Microsoft Word เนี่ยก็จะเป็นแท็บเป็นชีตใช่ไหมครับแต่ถ้าหากว่าเป็นในลักษณะของ Google Form เนี่ยก็จะมีตัวช่วยอยู่นิดนึงนะครับ พิมพ์คำว่า import range import range นะครับคือเราจะทำการดึงชีตอื่นเข้ามา ใช้งาน พอเรากด import range จากนั้นให้ใส่เครื่องหมายฟันหนู จากนั้นเราก็ไปที่แบบฝึกหัด จำได้ไหมครับที่เป็น Excel กลับไปที่ Excel นะครับของแบบฝึกหัด ซึ่งในที่นี้เนี่ยผมทำเป็นแบบที่1นะครับ ให้ตรงกันนะครับ ให้เรามองไปที่ช่อง URL ตรงนี้ จากนั้นทำการ Copy ครับ Copy ในส่วนไหนตรงที่คำว่า d slash เห็นไหมครับตรงนี้ d slash ให้ Copy หลังจาก d slash เนี่ยมันก็จะเป็นตัวอักษรผสมตัวเลข อันนี้เราก็ไม่ต้องสนใจนะครับ แต่เราต้อง copy ให้หมด copy ไปถึงไหน copy ไปถึงตรงที่คำว่า edit นะครับ slash edit ตรงนี้ เห็นไหมครับ มันจะคั่นกลางกันอยู่ ต้อง copy ให้ครบทุกตัวนะครับ คลิกขวากดคัดลอก พอเราคลิกขวากดคัดลอกเสร็จแล้วกลับไปที่ Google Form ใหม่ไม่ใช่แบบ Excel ใหม่ จากนั้นให้เราทำการวางครับ วางลงไปทำการกดปิด โดยใช้เครื่องหมายฟันหนู จากนั้นก็ตามด้วย semicolon นะครับ เครื่องหมายฟันหนูอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เนี่ยเราจะไปทำการดึงนะครับ เมื่อกี้คือเราระบุแล้วว่าเราต้องการไฟล์ Excel ตัวนี้แหละที่มันเป็นของ Google นะครับ เป็นชีตตัวนี้แหละ คราวนี้บางครั้งนะครับ มันอาจจะมีหลายชีตเนี่ย อาจจะมีหลายชีตชีต1ชีต2ชีต3ชีต4เราก็จำเป็นต้องระบุนะครับว่าเราต้องการชีตไหน สมมติว่าเราต้องการชีตแรกนะครับ ปกติเราเวลาที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเป็นชีตแรกขึ้นมาเนี่ยให้เรากดคลิกขวาครับ ไปที่เปลี่ยนชื่อพอเราไปที่เปลี่ยนชื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราทำการ copy sheet นะครับ ชื่อตัวนี้นะครับ ต้องให้ตรงแบบเป๊ะๆนะครับกดออกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปวางปึ๊บโอเค พอวางเสร็จก็ใส่เครื่องหมายตกใจนะครับ ตามด้วยช่องที่เราที่จะให้มันทำการค้นหานะครับ ซึ่งเราจะให้มันทำการค้นหาคือช่อง A กับช่องไม่ใช่โทษช่อง C กับช่อง B ใช่ไหมครับ ช่อง B กับช่อง C ตรงนี้ 2 ช่องตรงนี้ โดยเราจะให้มันทำการเปรียบเทียบชื่อนะครับ ว่าชื่อตรงกับตัวนี้ไหม ถ้าตรงนะครับ เราก็จะดึงคะแนนออกมา วิธีการทำให้เราไปที่ B ครับ คลิก B ช่อง B ปุ๊บ จากนั้นให้เราทำการกดลากครับ กดลาก ให้มันเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับ มันจะคุมไปทั้งหมดเลยเวลาที่เด็กทำการกรอกคะแนนมา มันก็จะทำการตรวจสอบแล้วก็แยกคะแนนให้เราอัตโนมัติ โอเคครับ ช่อง B กับช่อง C วิธีการทำก็คือให้ใส่เป็น B นะครับ B ตามด้วยเครื่องหมายตัวนี้นะครับ ที่เป็นจุดๆ2จุด แล้วก็ตามด้วย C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  โอเค C ทำให้ก็หมายฟันหนูครับ หมายฟันหนู แล้วก็วงเล็บปิดครั้งหนึ่ง พอวงเล็บปิดครั้งหนึ่งแล้วนะครับเราก็ใส่เป็นคอมมา จากนั้นตามด้วยช่องที่เรา จำนวนช่องนะครับช่องที่เราต้องการค้นหา อย่างตัวนี้เนี่ยเราทำการคลุมดำนะครับ2ช่องช่อง B คือช่องที่1ช่อง C คือช่องที่2เราต้องการคะแนนอยู่ที่ช่อง C ใช่ไหมครับเราก็จะต้องใส่เลข2ลงไปตามคำสั่งของ VLOOKUP ตามด้วยคำว่า fail fail โอเค เครื่องหมายปิดตัวนี้ปิดออก ตามด้วยเครื่องหมายวงเล็บปิด กด enter ครั้งหนึ่งครับ พอเรากด enter ครั้งหนึ่งนะครับครั้งแรกมันจะขึ้นเข้าตรงนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับให้เราคลิกไปที่ตรงนี้ จากนั้นคลิกไปที่คำว่าอนุญาตให้เข้าถึง เราก็ทำการคลิกอนุญาตให้เข้าถึงนะครับ ตัวเจ้าโปรแกรมเนี่ยก็จะทำการตรวจสอบนะครับโดยเป็นคำสั่งของ VLOOKUP คราวนี้เนี่ยเราก็จะทำการ Copy มาที่ บทที่ 2 ก่อนการ Copy นะครับผม แนะนำให้ใส่ ตัวอันนี้ มันเป็น ตัวนี้นะครับตัวนี้ ตัวที่มันเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐ คือหมายถึงว่าไม่ให้ทำการเปลี่ยนค่านะครับช่องตัว A ตัวนี้เนี่ย เพราะว่าเวลาที่เรา Copy ปกตินะครับมันจะเปลี่ยนค่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนั้นเราก็จะล็อกกันไว้เลยนะครับล็อกกันไว้ล็อกไปที่ช่อง A นะครับอันแรกตัวนี้ กด Enter ครั้งหนึ่ง เวลาที่เราดึง ปึ๊บเข้ามานะครับไปที่บทที่2เนี่ยเห็นไหมครับตัว A ก็จะไม่เปลี่ยน ตัว A ไม่เปลี่ยนนะครับ ก็ให้เราทำการคลุมทั้งหมดเลยโอเคดึงลงมาไหมครับมันจะเปลี่ยนเฉพาะตัวเลขส่วนตัว A จะไม่เปลี่ยน ช่องที่2ก็เหมือนกันนะครับแต่ช่องที่2เนี่ยเราจะต้องทำการเปลี่ยนตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ให้ไปสร้าง แบบ Google Form เป็นแบบฝึกหัดบทที่2จากนั้นก็ให้เปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับจัดเหมือนกับที่ผมพาจัดในตอนแรก ทำการ Copy ของแบบฝึกหัดบทที่2ตรงนี้ เข้ามาใส่ ในส่วนของบทที่2ตรงนี้นะครับ พอเข้าใส่เสร็จแล้วเราก็ทำการลากลงมา โอเคครับจากนั้นเราจะมาทำการลองทดสอบดูนะครับทดสอบ การใช้งานว่ามันใช้ได้จริงไหม สมมติผมเอาตัวนี้นะครับผมก๊อปชื่อเด็กเข้ามาเลย ชื่อเด็ก กลับไปที่คำถามใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ แสดงตัวอย่าง ผมจะลองทำดูนะครับนางสาวชื่อนี้ โอเคกรอกเข้าไปนะครับกดถัดไปเสร็จปุ๊บ โอเคกดคลิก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 เลือกคำตอบที่ถูกต้องกดส่งครับ พอกดส่งเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เด็กจะเห็นนะครับสามารถที่จะกดดูคะแนนได้ของตัวเอง ดูถูกดูผิดได้นะครับ แล้วก็ส่วนที่เราต้องการคือตรงนี้ เห็นไหมครับ ชื่อเด็กจะวิ่งขึ้นมา คะแนนของเด็กนะครับจะวิ่งขึ้นมาทีเลยเมื่อกี้ผมกรอกชื่อเกษดานะครับ ตัวคะแนนของเกษดาก็จะวิ่งขึ้นมาเลยโดยที่เราไม่ต้องไปค้นหาไฟล์ทีละไฟล์อย่างเงี้ยครับถ้าหากว่าเรา มีข้อมูลเยอะๆขึ้นมาเนี่ยเราก็จะต้องค้นหาทีละชื่อทีละชื่อทีละชื่อใช่ไหมครับ อันนี้ไม่จำเป็นเลยนะครับเราทำแค่ครั้งเดียวลำบากแค่ครั้งเดียวครั้งต่อไปเนี่ย แล้วก็รอเก็บคะแนนอย่างเดียวนะครับรอเก็บคะแนนของเด็กอย่างเดียว อันนี้คือวิธีการ ใช้งานนะครับทำแบบฝึกหัดในลักษณะของออนไลน์แบบข้อสอบก็ได้เหมือนกันนะครับแบบข้อสอบ เรียงชื่อมาแล้วก็ทำแบบสอบนะครับเข้ามาก็จะดึงมา ทำในลักษณะคล้ายๆกันแล้วก็จะได้ผลลัพธ์นะครับ ที่แม่นยำโดยที่เราไม่ต้องไปค้นหาทีละชื่อทีละชื่อทีละชื่อ ครับผมก็ จบวิธีการสาธิตนะครับการทำข้อสอบในลักษณะ แบบออนไลน์แบบนี้ครับขอบคุณครับ